สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ ในคลิปนี้ ลุงเหวงจะพาเพื่อนๆมา ถนอมอาหารด้วยการทำปลาย่างรมควัน ลุงเหวงต้องเรียนก่อนนะครับว่าขณะนี้เวลาประมาณเกือบเกือบสี่ทุ่มนะครับ ที่ บี เอ Farm เนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่สิบเก้าเกือบยี่สิบองศา นะครับลมก็กระโชก มาลมพัดแรงนะครับ แรงเป็นระยะระยะเนื่องจากว่าช่วงนี้ เป็นหน้าหนาว นะครับอุณหภูมิก็สิบเก้า ยี่สิบองศาขออนุญาตใส่หมวกนะครับกลางคืน ในคลิปนี้ลุงเหวงจะพาเพื่อนๆมาทำเมนู มาทำการถนอมอาหารในลักษณะของทำปลาย่างรมควัน ก็ต้องพูดถึงที่มาที่ไปก่อนนะครับเมื่อตอนกลางวันน่ะจานสารกับพ่อใหญ่กรช่วยกันสูบน้ำ มาเก็บไว้ในคลองใหญ่ว่างั้นเถอะครับ เสร็จแล้วในคลองเล็ก ที่สูบน้ำออกมาเนี่ย ก็จะมีปลาเล็กปลาน้อยปลาตะเพียนบ้างปลาช่อนปลาดุก นะครับ พวกปลาตะเพียนปลาขาวๆเนี่ย เขาอยู่ได้ไม่นาน เขาก็ ก็คือ เอ่อหมดลมหายใจนะครับ เพราะฉะนั้น เราจำเป็นที่จะต้องนำปลาเหล่านั้นมา ถนอมไว้ นะครับทำยังไงจะเก็บรักษาไว้ได้นาน ลุงเหวงก็เลยคิดถึงอาจารย์สารส่องมาเนี่ย นะครับ เมนูในเรื่องของ ก็ไม่อยากเรียกเป็นเมนูนะครับจะเป็นการถนอมอาหาร ก็นึกถึงในช่วงที่ เราอยู่ในสภาวะ ที่ไม่สะดวกสบายแบบทุกวันนี้ นะครับ นั่นก็คือการ ย่างแบบรมควัน ถามว่าการย่างแบบรมควันนี่เกิดขึ้นมานานได้ยังคงนานนั่นแหละครับตั้งแต่มนุษยชาติเราเกิดมาแต่ว่าในช่วงนั้นทำไมถึงชอบย่างแบบรมควันหนึ่งการย่างแบบรมควันเนี่ยนะครับเนื้อปลานี่จะแห้ง เนื้อปลานี่จะแห้ง เสร็จแล้วเนี่ยแห้งแล้วมันเก็บได้นานนะครับเก็บได้เป็นปีเลยนะครับ ตามสมัยที่มีประวัติศาสตร์เนี่ยเราไปรบต่างประเทศนี่นะครับ ไปรบไปรบต่างรัฐนี่ก็ใช้ปลาแห้งไปนะครับ ปลาแห้งปลาย่าง สองมันจะมีกลิ่นควันหอมๆอยู่ เนื่องจากว่าในยุคก่อนโน้น เราไม่มีเทคโนโลยีในการ เก็บรักษาอาหารที่ใช้ความเย็น ตู้เย็นนั่นแหละครับเราไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นก็ต้องย่างไว้ปิ้งไว้ การปิ้งนะครับใช้ไฟแรง ปิ้งสุกต้องทาเกลือทาอะไรต่างๆก็คือปรุงรสนะครับ ใช้ไฟแรง ให้สุกเร็วเพื่อรับประทานได้เขาเอิ้นว่าปิ้งว่าซั่นส่วนการย่างนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องปรุงรสนะครับ คือย่างปลาสดๆพูดถึงปลานะครับย่างไปเลย ไม่ต้องมีการปรุงรส เพื่อเก็บไว้ให้ได้นานๆนะครับเสร็จแล้วเราก็ไปทำเมนูได้อีกหลากหลาย เช่นทำน้ำพริกปลาย่างบ้าง ทำต้มโคล้งบ้างต้มโคล้งปลาย่างหลายอย่าง นะครับวันนี้ลุงเหวงก็เลยพาเพื่อนๆมาดูนะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากหรอกครับ หนึ่ง ขอให้เป็นปลาที่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ในหน้านี้ในหน้าหนาวนี่หน้าแล้งนี่หน้าหนาวเข้าสู่หน้าแล้งเนี่ย ปลาในแหล่งทางน้ำธรรมชาติเนี่ยเขาจะไม่ค่อยไปกินอาหารแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ลำไส้เขานี่นะครับกระเพาะเขานี่เรียกว่าปลอดเศษอาหารติดอยู่ในลำไส้ในกระเพาะ นะครับ เอ่อพอได้มาแล้วเนี่ยครับโดยเฉพาะพวกปลาตะเพียนปลาขาวๆทั้งหลายปลาเกล็ดนี่นะครับ ก็มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยใช้น้ำสะอาดสะอาดนี่นะครับ จะควักไส้ก็ได้ไม่ควักก็ได้ ลุงเหวงไม่ควักนะครับบอกอาจารย์สารไม่ต้องควักหรอกเพราะว่าปลาหน้านี้เขาไม่รับประทานอะไรจะเห็นว่าปลาหน้านี้จะเป็นข้าวใหม่ปลามันปลาจะมันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ก่อไฟขึ้นมานะครับ มาทำอย่างนี้นะครับ ขอให้หนึ่งก่อไฟสองมีปลาสามมีตะแกรงนะครับทุกวันนี้ใช้ตะแกรงถ้าเมื่อก่อนคงไม่ต้องใช้นะครับต้องใช้ไม้ไผ่สานเป็นเป็นตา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 คล้ายๆตะแกรงนะครับ ส่วนเรื่องไฟว่าจะร้อนขนาดไหน นะครับ คงขึ้นอยู่กับทักษะของแต่ละท่าน ตรงนี้ต้องใช้ความรู้ทักษะนะ ไม่ใช่ว่าใครๆจะทำเป็นไม่งั้นปลาจะไหม้ นะครับลุงเหวงเองนะครับคืนนี้คงเฝ้าทั้งคืนนะครับถ้าไม่เฝ้าทั้งคืนก็เลยหกทุ่มนั่นแหละ ปลาถึงจะแห้งกรอบนะครับเสร็จแล้วก็จะไปเก็บไว้ตอนเก็บก็เก็บคงใส่ตู้เย็นไว้นั่นแหละครับ รับไว้รับประทานไว้อีกนานๆได้นะครับ ก็โอเคก็เรียนรู้เรียนให้เพื่อนๆได้ทราบว่า วันนี้เรามาฝึกการทำ ปลาย่างรมควันนะครับย้อนยุคกลับไปอีกในยุคของ ครึ่งศตวรรษก็แล้วกันนะครับผมคิดว่าคลิปนี้แบบนี้น่าจะเกิดประโยชน์ สำหรับทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยเพราะฉะนั้นฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ท่านไหนที่ชอบ อรรถรส อาหารแบบนี้ก็ไปลองฝึกลองทำดู นะครับ ก็น่าจะ ทำให้ ครอบครัวเรานี่ได้รับประทานอาหารที่หลากหลายขึ้นมาสร้างความสุขความสำราญภายในบ้านได้ นะครับหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือมีคอมเมนต์มาพูดคุยกับลุงเหวง บี เอ ฟาร์มฟาร์มบ้านอ้ายทำงานตลอดที่มีลมหายใจนะครับหรือหากท่านจะ ฝากดาวมาให้ ก็ยิ่งจะเป็นพระคุณอย่างมากครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ